สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้มาเจอกับครูแต่ในหน่วยข้าวมหัศจรรย์ค่ะ ระดับชั้นอนุบาล 2 ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดลำไพรค่ะ เด็กๆคะ เรามารู้จักกับชาวนากันก่อนเลย เด็กๆรู้จักไหมคะชาวนา ชาวนาคือคนที่มีหน้าที่ปลูกข้าว ถ้าไม่มีชาวนาเราก็ไม่มีข้าวกินนะคะเด็กๆ เด็กๆออกเสียงพร้อมคุณครูกันนะคะ farmer ชาวนา farmer ชาวนา เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อมามาดูชนิดของข้าวกันค่ะเด็กๆ จริงๆแล้วนะคะ ข้าวมีหลากหลายชนิดมากเลยค่ะเด็กๆ แต่วันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดู 4 อย่างก่อนนะคะ 4 ชนิดค่ะ ชนิดที่ 1 ก็คือข้าวเปลือกค่ะเด็กๆ ข้าวเปลือกก็คือข้าวที่มีลักษณะเม็ดเรียวยาว สีเหลืองทอง ออกน้ำตาลนิดหน่อยค่ะเด็กๆ ต่อมาก็คือข้าวสาร ข้าวสารก็คือมาจากข้าวเปลือกนะคะเด็กๆ แต่ได้รับการผ่านการสีข้าวมาแล้ว ข้าวจึงมีสีขาวค่ะ จากข้าวสารนะคะก็มาจากข้าวสุกหรือว่าข้าวสวยนั่นเองค่ะเด็กๆ ที่เด็กรับประทานกันอยู่ทุกวันนั่นเอง มาจากข้าวสารที่ได้นำไปหุงแล้วนะคะเด็กๆ ต่อมาข้างล่างที่อยู่ในกระติบเลยค่ะเด็กๆ มันก็คือข้าว ใช่แล้วค่ะ ข้าวเหนียวค่ะเด็กๆ เด็กๆชอบกินไหมคะข้าวเหนียว อร่อยมากเลยนะคะเด็กๆ ต่อมามาดูลักษณะของต้นข้าวกันค่ะเด็กๆ ในภาพที่เด็กๆเห็นนี้คือต้นข้าวที่มีรวงข้าวสุกสมบูรณ์แล้วนะคะเด็กๆ ลูกศรแรกเลยที่ครูกำลังชี้อยู่นั่นก็คือส่วนของใบค่ะเด็กๆ ใบของต้นข้าวจะเรียวยาวสีเขียวนะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะ ส่วนที่ครูชี้อยู่นี้ก็คือรวงข้าวค่ะเด็กๆ รวงข้าวจะมีสีเหลืองทองสวยงามมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อมา ลำต้นค่ะเด็กๆ นี่คือลำต้นนะคะ ตรงฝอยๆข้างล่างนี้นั่นก็คือรากของต้นข้าวนั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วนตรงนี้มันก็คือต้นแขนงหรือต้นหน่อนะคะ มันจะแยกออกมาจากต้นข้าวนะคะเด็กๆ ต่อมา เด็กๆรู้ไหมคะว่ากว่าจะมาเป็นเมล็ดข้าวที่ให้เด็กๆได้รับประทานกันนี้ มันมีขั้นตอนในการปลูกข้าวยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ถ้าเด็กพร้อมแล้วไปดูกันเลย ในภาพเด็กๆเห็นไหมคะ ในภาพนี้นะคะเด็กๆ เจอกับรถอะไรคะที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ตอนนี้คือรถอะไรคะเด็กๆ รถไถนานั่นเองค่ะ รถไถนาใช้ในการปรับสภาพพื้นของดินให้เหมาะแก่การปลูกข้าวนะคะ ซึ่งสมัยก่อนนะคะ เราไม่ได้มีรถไถนาอย่างนี้นะคะเด็กๆ ชาวนาจะต้องใช้ควายค่ะในการไถนา แต่เนื่องจากการใช้ควายมันใช้เวลาในการไถนาแล้วก็เสียเวลาต่อมามีการพัฒนาขึ้นก็จะมีรถไถนาเนี่ยค่ะมาช่วยปรับสภาพพื้นดินให้เหมาะสมแก่การปลูกข้าวค่ะ แล้วก็ในภาพนี้ที่เด็กเห็นอยู่นะคะเป็นการดำนาหรือการปลูกข้าวนั่นเองค่ะเด็กๆเขาเรียกอย่างก็คือการดำนาค่ะเด็กๆแต่กว่าจะได้มาเป็นต้นข้าวที่จะมาปลูกอย่างนี้นะคะเด็กๆบางที่เขาจะใช้เป็นปลูกเป็นต้นกล้าเป็นต้นข้าวอย่างนี้ค่ะแต่บางที่เขาจะปลูกโดยใช้ข้าวเปลือกนะคะเป็นการหว่านเมล็ดข้าวเปลือกเลยนะคะเด็กๆ ส่วนในภาพนี้นะคะเดี๋ยวครูจะพาเด็กๆไปดูเมล็ดข้าวนะคะนี่เริ่มจากการเพาะเมล็ดข้าวเปลือกเลยค่ะเด็กๆ ซึ่งบางที่อาจจะอย่างที่ครูบอกนะคะอย่างบางที่ก็จะหว่านเมล็ดข้าวเปลือกนะคะในการปลูกแต่บางที่ใช้ต้นกล้าในภาพนี้คือภาพเมล็ดข้าวเปลือกที่เริ่มมีการแตกหน่อออกมาแล้วค่ะเด็กๆเริ่มมีรากแล้วนั่นเองนะคะเด็กๆเริ่มมีรากออกมานิดหน่อยมีหน่อขึ้นมานิดเดียวกว่าจะมีหน่อและรากอย่างนี้ใช้เวลาประมาณ 10-20 วันนะคะเด็กๆหลังจากนั้นค่ะเด็กๆก็เริ่มจะมี หน่อที่สูงขึ้นเริ่มมีใบ รากก็จะยึดแน่นขึ้นนะคะเริ่มมีใบข้าวออกมาแล้วค่ะเด็กๆในภาพเห็นไหมคะเริ่มมีใบออกมา3ใบแล้ว ต่อมาค่ะในภาพนี้นะคะจะเป็นแขนงค่ะเริ่มมีต้นแขนงหรือต้นหน่อนะคะงอกออกมาแล้วนะคะเด็กๆเริ่มมีความสมบูรณ์ขึ้นต้นข้าวก็เริ่มสมบูรณ์ขึ้นเริ่มมีหน่อแตกหน่อออกมาทำให้มีใบเยอะขึ้น ภาพนี้นะคะ เป็นภาพต้นข้าวที่เริ่มตั้งท้องแล้วนั่นเองเด็กๆเห็นไหมคะเริ่มมีสีเหลืองอ่อนๆตรงนี้ค่ะออกมาเขาเรียกว่าต้นข้าวกำลังเริ่มตั้งท้องแล้วนั่นเองค่ะเด็กๆเดี๋ยวดูภาพต่อมานะคะเด็กๆหลังจากที่ต้นข้าวได้เริ่มตั้งท้องแล้วมันก็จะเริ่มมีรวงข้าวที่ชัดเจนขึ้นจะเห็นภาพรวงข้าวที่เหลืองขึ้นชัดเจนขึ้นยาวขึ้น เห็นหรือยังคะเด็กๆในภาพนี้เลยค่ะ ต้นข้าวตอนนี้รวงข้าวกำลังจะสุกเต็มที่แล้วนะคะเด็กๆแต่ยังไม่สุกเต็มที่นะคะต้องรออีกใช้เวลารออีกนิดหน่อยค่ะเด็กๆตอนนี้ยังเก็บเกี่ยวไม่ได้นะคะเด็กๆเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วตอนนี้ต้นข้าวตั้งรวงเต็มที่แล้วค่ะตอนนี้ชาวนาพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวข้าวกันได้แล้วนะคะเด็กๆหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวนี้ก็คือนำไป สีเพื่อที่ได้ออกมาเป็นข้าวสารที่เด็กๆเห็นกันเลย ต่อมานะคะเด็ก มาดูประโยชน์ของข้าวกันบ้างค่ะ ข้าวมีประโยชน์มากมายนะคะเด็กๆ ให้พลังงานมีแร่ธาตุ ช่วยให้เด็กๆเจริญเติบโต มีพละกำลัง เด็กดูนะคะ ถ้าเด็กๆได้รับประทานข้าวเข้าไป เด็กๆจะมีร่างกายที่แข็งแรง มีการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์ ถ้าเด็กไม่รับประทานข้าวจะทำให้เด็กผอม ร่างกายก็จะผอมแกรนนะคะเด็กๆมีเด็กคนไหนไม่ชอบทานข้าวบ้างเอ่ย ข้าวมีประโยชน์มากนะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะ เห็นไหมคะภาพนี้เป็นการเจริญเติบโตของเด็กๆ อย่างเช่นเด็กตัวเล็กๆ เมื่อเริ่มได้รับประทานข้าวก็จะเริ่มมีการเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะเด็กๆมาดูการดูแลเก็บรักษาข้าวกันเด็กๆที่บ้านเด็กๆเห็นคุณพ่อคุณแม่เก็บรักษาข้าวสารยังไงเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ต้องเก็บในที่ที่มิดชิดนะคะ อย่างเช่นถ้าใส่ในถังจะต้องมีฝาปิดนะคะ เพื่อไม่ให้มีอากาศเข้าไป ไม่ให้มีมดหรือมอดเข้าไปทำรัง เข้าไปกัดกินเมล็ดข้าวของเรานะคะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูขออนุญาตบ๊ายบาย เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ ขอบคุณมากค่ะ